รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับผมตงต้าครับ
สวัสดีครับ ผมแบงค์ครับ
พบกับพวกเราสองคนในรายการ iTeen Club คลับของคนรุ่นใหม่ที่ไม่เชื่ออะไรง่ายๆครับ
iTeen Club อะไรที่อยู่ในกระแสอะไรที่อยู่ในความสนใจพวกเราจะไปลองไปทำไปเล่นและเรียนรู้ตนเองครับ
ทุกสิ่งต้องมีการพิสูจน์นะครับ
วันนี้ iTeen Club จะพาเพื่อนๆมาริมรสอาหารแบบ Korea style ทั้งร้านของคาวร้านของหวานชื่อดัง ที่ได้ใจคอเกาหลีทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเมนูอาหารแบบสตูเบาๆ หรือแบบเผ็ดซี้ดซ้าดร้อนแรง ไปจนถึงหวานฉ่ำหิมะตก จะพาไปที่ไหนกันบ้างนั้น ไปดูพร้อมๆกันเลยครับ
안녕하세요 안녕하세요
พี่โตดพูดภาษาเกาหลีทำไมอ่ะ
อ้าวแบงค์ครับวันนี้ครับ iTeen Club ของเรานะครับขอเอาใจสำหรับคอซีรีส์เกาหลีหน่อยดีกว่าครับเวลาเราดูซีรีส์เกาหลีเนี่ยนะครับเราจะเห็นเหล่าบรรดานักแสดงเนี่ยทานอาหารเกาหลีเนี่ยโอ้โหอร่อยอร่อยมาก วันนี้ก็เลยจะพาคุณผู้ชมนี่นะครับมาหาอาหารเกาหลีเนี่ยทานกันครับ
ถูกต้องเลยครับพี่โตนตอนนี้เราสองคนก็เลยอยู่กันที่สยามครับจะมีร้านอะไรกันบ้างไปดูกันเลยครับ
ครับ
ไปเลย
ไป สวัสดีนะครับคุณผู้ชมคัรับตอนนี้พวกเราสองคนนะครับเข้ามาอยู่ใน
สวัสดีคร บ
Snowfall House แล้วนะครับ แล้วก็อยู่กับพี่ซอครับ เป็น Sales Executive ของที่นี่นะครับ
ครับผม พี่ซอครับคือ Snowfall House นี่คือมีต้นแบบมาจากเกาหลีเลยป่ะครับ
ใช่ครับที่เกาหลีเนี่ยเขาจะเป็นร้านอาหารนะครับผมแล้วก็พอมาในเมืองไทยฮะเห็นว่าเขาจะเป็นกระแสของบิงซูและเป็น
ครับ อืม
ครับ
กระแสเกาหลี fever ด้วย
ครับ
นะครับเราก็เลยแบบอ่ะยกเกาหลีไว้ที่นี่เลย
ครับผม
นะครับผมไอ้ที่ว่าจะมาแค่บิงซูมันก็ธรรมดาฮะเราเลยเอาหิมะจากเกาหลีฮะมาลงที่นี่ด้วย
ครับผม
ก็คือนี้เปิดทั้งวันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วที่นู่นมีไหมครับ
ที่นู่นก็มีครับผมถือเป็น signature หนึ่งของร้านเราเลย
แล้วกินได้ไหมฮะ
ครับผม
ไม่ควรดีกว่าฮะ
ไม่ควรกินนะครับ
ไม่ควรไม่ควร
เอางี้ครับพี่ซอครับผมอยากรู้ว่าคอนเซ็ปต์ของที่เมืองไทยนะครับ กับที่เกาหลีเนี่ยเหมือนหรือว่าแตกต่างกันยังไงบ้างครับ
มีความแตกต่างครับผมเพราะถ้าร้านที่เกาหลีเนี่ยทางนู้นจะเป็นร้านอาหารมากกว่านะครับของเราเนี่ยจะเน้นที่ขายที่บิงซูเลย
ครับ
นะครับผมรวมถึงบรรยากาศการตกแต่งร้านฮะก็จะแตกต่างกันด้วย
ครับผม
นะครับผมทางนู้นจะเน้นเป็นสไตล์คลาสสิกนะครับผมส่วนเราเน้นให้มันดูเป็นบรรยากาศ
ครับ
relax มากกว่า
อืม
นะครับผมเหมือนเป็นงานเป็นปาร์ตี้ในสวน
ครับ
นะครับ
แล้วบิงซูที่ไทยกับที่เกาหลีนี่คือมันมีความแตกต่างหรือเหมือนกันไหมครับ
ที่เหมือนกันคือตัวน้ำแข็งที่ใช้นะ
ครับ
ครับ
ครับผมแต่ที่แตกต่างกันคือวัตถุดิบที่เราใช้ของเราใช้วัตถุดิบที่มีอยู่ในประเทศครับ
ครับผม อืม
หาของที่มีอยู่ในเมืองไทยฮะที่มันถูกปากคนไทยมากกว่า
ครับ
ครับ
เพราะไอ้ครั้นจะเอา original มาเลยเนี่ยบางทีกลัวจะไม่ถูกปากคนไทย
ครับผมพี่จอครับผมมีคำถามว่าทำไมกระแสของไอ้เจ้าบิงซูนี่นะครับถึงคนชอบทานมากมันแตกต่างจากน้ำแข็งใสที่พวกเราเคยทานหรือว่าของญี่ปุ่นยังไงบ้างครับ
ใช่
ความแตกต่างอย่างแรกเลยคือความละเอียดของน้ำแข็งนะครับผมของไทยเนี่ยมันต้องลำบากน้ำแข็งเป็นก้อนเนาะ
ครับ
ครับ
ครับผม
ไปใส่ ใช่ใช่เสียพลังงานฮะ
น้ำแข็งใสนะ
ครับ
ของเราใช้น้ำเปล่าครับใช้น้ำธรรมดาเลยทำเป็นน้ำแข็ง
ครับ
อืม
ข้ามขั้นตอนนั้นไปเลยแล้วพอน้ำแข็งที่มันละเอียดมากฮะมันละลายช้า
ครับ
นะครับของเราต้องเร่งมันกิน
ครับผม
รีบฮะของเราอันนี้ไม่ต้องรีบฮะ 5-10 นาทีอยู่ได้เลย
อืม ครับ
นะครับทานเรื่อยๆได้ฮะน้ำแข็งค่อยๆละลาย
ครับ Snowfall House นี่คือมีในไทยทั้งหมดกี่สาขาครับ
ที่นี่เป็นสาขาแรกครับ
ครับ
แล้วก็สาขาต่อไปคาดว่าจะเป็นช่วงปลายปี
ครับผมเรามาพูดถึงเมนูแนะนำของทางร้านกันบ้างดีกว่านะครับเวลาที่เราจะมาทานที่นี่เนี่ยเมนูไหนที่ต้องสั่งทานแน่ๆครับพี่ซอ
ก็ถ้าพูดถึง Snowfall House ฮะก็จะนึกถึงเมลอนบิงซูครับผมถือว่าเป็นตัวหนึ่งครับที่เป็นตัว
ครับ
top ของร้านเลย
ครับ
อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นสตรอเบอรี่ นะครับผมเป็นตัว top เช่นเดียวกันฮะเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาสตรอเบอรี่เนี่ยมันจะเป็นแค่
ครับ
seasonal บิงซู
อืม
นะครับผมจะเป็นแค่ช่วงฤดูกาล
ครับ
แต่ตอนนี้ฮะด้วยกระแสของสตรอเบอรี่เนี่ยมันแรงอยู่เราก็เลยต้องแบบพยายามหาสตรอเบอรี่ฮะเพื่อมาขายลูกค้าในช่วงฤดูหนาว
ครับ
ครับ
หรือฤดูอื่นๆอีก
ครับผม พี่ซอครับผมมาจะพาสาวมาทานนะครับผมต้องเตรียมเงินมาสักประมาณเท่าไหร่ครับ
ของเราฮะจะเริ่มต้นที่220 บาทนะ
ครับ
ครับ
ครับผมถึง 320พกเงินมาสัก300-400ก็น่าจะโอเคแล้วฮะ
อืม ครับผม
ครับ
เอางี้ดีกว่าครับพี่ซอครับเอาเป็นว่าพวกเราสองคนเนี่ยจะไปหาทำเลที่นั่งก่อนดีกว่าเดี๋ยวให้พี่ซอนี่นะครับจัดเมนูบิงซูนี่นะครับมาให้พวกเราได้ทานกัน
ครับ
ได้เลยครับ
ฝากด้วยครับพี่ครับ
โอเคเลยครับ
พี่โตร้านนี้เก๋มากเลยนะพี่โต
ยังไงอะ
มีปลั๊กด้วยอะ
อ๋อเออเออจริงสังเกตนะครับใต้โต๊ะนี่นะครับคุณผู้ชมครับจะมีแบบปลั๊กให้เราเนี่ยสามารถชาร์จแบตก็ได้นะครับผมเล่นคอมพิวเตอร์ก็ได้ มีแทบจะทุกจุดเลยและที่สำคัญ่
ใช
คนที่มาทานที่นี่เนี่ยแจ่มๆทุกคนเลย
อันนี้พูดจริง
การันตีจริงๆครับ
การันตีจริงๆนี่เขาบอกว่าวิธีทานบิงซูให้อร่อย
ครับ
ข้อหนึ่งนะก็คือค่อยๆทานจากด้านบน
อืมแล้วข้อสอง
ข้อสองก็คือเติมนมข้นตามความต้องการ
ครับ
ถ้าคุณค่อยๆทานจะ สัมผัสได้ถึงความนุ่มนวลของบิงซู
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็คือวิธีทานบิงซูนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยทาน
เขาบอกว่าให้ใช้ค่อยๆทานตอนแรกเราก็นึกว่าใช้ช้อนทาน ผิดเองอะแหละ เย้
มาแล้วครับเมนูแนะนำของทางร้านนะครับเวลาที่เรามานั่งทานที่นี่นะครับทุกโต๊ะเนี่ยสั่ง 2เมนูนี้นะครับเมนูแรกก็คือ
ครับ ใช่ครับ
Fresh Melon บิงซูนั่นเองครับ
ครับผมเมนูที่2นะครับก็คือสตรอเบอรี่บิงซูครับ
ส่วนเมนูเครื่องดื่มนะครับจริงๆเขาก็มีให้เลือกหลากหลายเมนูนะครับแต่ว่าเราสั่งมา2แบบนะครับนั่นก็คือเบอร์รี่โยเกิร์ตสมูทตี้นั่นเองครับ
ส่วนของแบงค์คือเลมอนพันช์ครับ
ครับผมชิมเลยดีกว่าครับ
มา
เวลาจะทานนะครับเขาแนะนำว่ามีนมข้นแบบนี้ครับเราก็ต้องราดลงไปก่อน
โอ้ก็เพิ่มในเรื่องของความหวานมันนั่นเองครับ
ครับ แบงค์บอกแล้วนะครับว่าต้องเริ่มทานจากข้างบนก่อน่
ใช เพราะฉะนั้นอ้าวนั่นข้างล่างต้องตรงนี้นี่ <laughs> เอาเหรอไม่ใช่แล้ว
แต่อยากให้คุณผู้ชมดูบิงซูก่อนดีกว่านะครับ
นี่ เนื้อมีความแบบ โอ้โหน้ำแข็งมีความละเอียดมากเลยครับ
ใช่ครับ
สุดยอด
แต่ละลายช้านั้นแบบนี้
ใช่ขนาดเราสั่งไว้ตั้งแต่เมื่อวานยังไม่ละลายเลยเนาะพี่โตน ไม่มีใครแก้ โอเค
เมลอนแบบหวานมาก มาชิมสตรอเบอรี่ดีกว่าครับ
สตรอเบอรี่ของแบงค์
เหมาะมากเหมาะกับน้องแบงค์ครับเมนูนี้นะครับอยากจะกดไลค์ใช่เลยใช่เลย
ทำไม มีความใสๆแบบอันนี้เหรอ
ใช่ครับเหมาะกับสตรอเบอรี่มากครับมาแบบยกสวนยกแพ็คแบบนี้เนี่ย
ใช่มาเป็นลูกเลยเนาะ
ครับ
อันนี้เขาจะให้ในเรื่องของความเปรี้ยว
ครับ
อันนี้จะให้ในเรื่องของความหวาน อยากรู้ว่าพอเอาโยเกิร์ตเข้าไปแล้วมันเป็นยังไงบ้างพี่โตน
มันก็มีความ smooth มากกว่ากลมกล่อมละมุนลิ้น
ต่อไปอันนี้เลมอนพัน อร่อยดีครับ
ครับผมมาลุยเลย
พูดเลยว่าอร่อยทุกอย่างเลยนะครับ
ลุยเลยดีกว่าครับ
ตอนนี้ร้านนี้มี signature ใหม่แล้วนะ ชื่อว่าแบงค์ iTeen Club
ยังไงครับ
เพราะว่ายังไม่เคยมีใครทำไงเราเป็นรายการแรก นี่เอาเมลอนมาผสมเพราะว่าเมลอนเนี่ยเขาจะหวานใช่ไหมอันนี้มันจะเปรี้ยว
ครับ
เราก็กินกับสตรอเบอรี่ เป็นไง
อะไรนะครับอ๋อเขาทำกันตั้งแต่2 ปีที่แล้ว ครับครับ น้องไม่ใช่คนแรกโต๊ะข้างๆบอกเขาทำมาตั้งแต่ 2-3 ปีแล้ว
ลองอร่อยจริง
มันจะอร่อยเวอร์อะไรขนาดนั้นแบงก์ก็เล่นใหญ่เกินไป
จริงๆไม่ได้เล่นใหญ่ไม่ได้เล่นใหญ่
ไหนๆทานอย่างนี้แล้วก็คู่กับนี่
ใช่แล้วถูกต้อง ไหนลองอีกแบงค์iTeen Club
อร่อย
บอกแล้ว
มาครับลงมือลุยกันเลยดีกว่าครับ
ครับ
ไม่ว่าสัปดาห์นี้หรือสัปดาห์ไหนๆ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร อย่าลืมมาลุ้นติดขอบจอ รอรับรางวัลกับหนุ่มๆ iTeen Club กับช่วง ท้าดวลชวนมัน ได้ที่ Facebook iTeen Club นะครับ